ไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับสำหรับคนที่จะมาทำสื่อเป็นของตัวเอง ตอนนี้ครับผมไปเจอช่องหนึ่งมาครับ คุยกับลุงช่าง ซึ่งอยู่ในกลุ่มแสนซับของแม่อายครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ สองแสน กว่าครับผม และซึ่งเจ้าตัวก็เปิดเผยว่า มีรายได้จาก YouTube เฉพาะคนดูจาก YouTube นะครับ สองถึงสี่หมื่น บาทต่อเดือนครับ เราจะรู้สึกว่า สองถึงสี่หมื่น บาทต่อเดือนนี้มันอาจจะดูน้อยนะครับ แต่ความจริงแล้วการที่เขาสร้างช่อง YouTube นะครับ การที่เขามีสื่อเป็นของตัวเองนะครับ โดยที่เขาไม่รู้ตัว สองถึงสี่หมื่น YouTube จ่ายครับ แต่จริงแล้วในช่องยังมีรายได้จากสปอนเซอร์เดือนละ สองแสน นะครับ แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับ สองแสน แล้วนะครับ และยังมีผู้รับเหมามาจ้างให้ลุงช่างเนี่ยออกแบบบ้านให้อีกเดือนละประมาณ สองแสน ครับ รวมๆกันแล้วครับ รายได้จาก YouTube เนี่ยล่าสุดนะครับตอนนี้ สองหมื่น ครับ และรายได้จากสปอนเซอร์อีก สองแสน ครับ แล้วก็รายได้จากกิจการของตัวเอง ธุรกิจของตัวเองที่เป็นผู้รับเหมาอีก สองแสน บาท รวมๆแล้วเท่าไหร่ครับ สี่แสนสองหมื่น บาท นี่คือผลจากการมีสื่อเป็นของตัวเองครับ ซึ่งสื่อตรงนี้นะครับไม่ได้จัดอยู่แค่ YouTube หรือว่า Facebook อย่างเดียวครับ ยังมี TikTok ด้วยครับ การจริงจังกับการมีสื่อของตัวเองแบบนี้ทำให้เขาได้รับผลลัพธ์แบบนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้นะครับ เขาไม่ได้เริ่ม สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ เขาเพิ่งเริ่มปลายปีที่แล้วเองนี่ครับ ถ้าใครรู้ข้อมูลแบบนี้แล้ว ยังรู้สึกว่าขอคิดดูก่อนเนี่ย ผมคิดว่าเราคิดช้าไปนะครับ แล้วถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้ แล้วเราจะไปเริ่มตอนไหนครับ และแน่นอนเลยครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรตอนนี้ คนอื่นเขาก็จะทำอยู่ดีครับผม เราจะปล่อยให้คนอื่นล้ำหน้าทำไปก่อน อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ การทำคลิป การทำสื่อ การทำช่อง มันง่ายกว่าที่เราคิดครับ แต่แน่นอนครับ ง่ายกับมักง่าย มันคนละเรื่องกัน ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราต้องจริงจังกับเรื่องนี้ ไม่งั้นเราก็จะโดนคนอื่นแซงหน้าเราอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ดี ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย